สวัสดีครับ อันนี้เราก็ได้รับพัสดุนะฮะ อันนี้เป็นจัดส่งรถนอนประจำทาง จากหนองคายมาอำเภอแม่สายนะครับ สวยงามอลังการนะครับ ใส่จอกมา อย่างนี้ก็จะมีความเย็นแล้วก็ความชื้นนะครับ ทำให้น้องหอยปลอดภัยไม่ได้รับ อันตราย เดี๋ยวเรามา นับจำนวนน้องหอยดูว่ามีเท่าไหร่ ครับ เดี๋ยวเราเอาจอกทิ้งก่อนนะครับ ค่อยๆหยิบนะครับ ว้าว สวยเด้ นะครับ นี่สวยเลยนะครับ มันนี้น่าจะเป็นหอยรุ่นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หรือว่าแม่หอย ถือว่าใช้ได้ครับ ว้าว ว้าว โอ้ สวยงาม สวยงามนะครับ ตัวใหญ่พอกินเลยครับเนี่ย เรียกว่าอายุ2 เดือนกว่าเนี่ยพอได้กินเลยครับ หอยสาวรุ่นนะครับ จักโตเนาะเขาใส่ให้มาจักโตเนาะ แยกกระมัง นับก่อนชั้นแรก 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 ตัว ชั้นแรกนะ ล็อตนี้สวยครับ นี่ครับ21 ตัว 21 ตัว ตัวใหญ่นะครับ ไม่มีแผล ไม่มีรอยรั่ว ถือว่า คัดมาให้ดีจริงๆนะครับ อย่างนี้จะออกลูกนานนะครับ จะออกลูกยาว แข็งแรงนะครับ ปลอดภัยแข็งแรง ทุกตัวเลยนะครับ นี่จะออกลูกอีก 2-3 ปีเลยครับ ไม่ได้เป็นหอยที่แก่มาก ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะครับ โอเค ไปเอากระมังอีกใบ ใส่ อันนี้หอยสาวครับ หอยสาวรุ่นหอยขมรัตนะนะครับกำลังสวยๆ ก็เลย แยกออกมาก่อนแล้วค่อยนับจำนวนเนาะ มันจะช้า โอเคครับ ตัดภาพไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันวิดีโอมันยาวเกินไป เวลาโหลด Facebook กับ YouTube มันจะช้านะครับ